ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Buddyfight Talk นะครับ คลิปวันนี้ก็ยังอยู่กับ S B T ศูนย์หก อีกเช่นเคยนะครับ แต่จะอยู่ในส่วนของ Danger World แล้วนะครับ ก็ Danger World เนี่ยจะแบ่งเป็นสองสายเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของสายเก่าอย่าง God Yankee และสายใหม่ที่ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมครับทุกคน
อืม
ใช่
เดี๋ยวจะหลับเรจี้นะ <laughs> โอเคครับ ก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะ เราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับ สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลย หรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันนะครับผม
Yes
โอเคครับ นั่นไปเริ่มที่ใบแรกเลยกันนะ ก็จะเป็นส่วนของ Dangerous Veggie ก็เดี๋ยวค่อยพูดถึงธีมแล้วกันตอนพูดไปสักพักหนึ่ง แต่บอกว่ามันคือผักอันตราย
แค่ชื่อนี่ก็บอกเยอะละ
ใช่ ครับ มาที่ใบแรกนะ พันเอกพริกหยวกนะ ยังไง กลัวเลยเป็น monster size หนึ่ง power กับ defense อย่างละ สี่พัน มีหนึ่ง critical นะครับ cost คือจากหนึ่ง gauge มีเอฟเฟกต์คือ counter act ในระหว่าง turn ของเราสามารถ call monster Dangerous Veggie ไม่เกินหนึ่งใบ ที่ไม่ใช่พันเอกพริกหยวกจาก drop โดยจ่ายค่า cost ได้ครับ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้
ชื่อแต่ละใบ
turn ละครั้ง
ชื่อแต่ละใบนี่น่ารักจัดเลย
<laughs> นะครับ ก็สามารถเอาไว้ combo เพิ่มบอร์ดได้นะครับ ต่อไปก็คือ บอกว่าเมื่อการไม่โจมตีแล้วทำลาย monster บนสนามคู่แข่งได้นะครับ stand การ์ดใบนี้ ก็เป็นการ์ดเคลียร์บอร์ดที่ใช้ได้ใช้ได้
ใช่
เพราะเรายังไม่รู้ไงว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงแบบอาจจะมี buff พลังหรืออะไรให้เสริมแกร่งเนาะโอเคครับไปที่ใบต่อไปนะ เป็นเวทมนต์อะอร่อย อร่อยเกินไปแล้วนะฮะชื่อเวทมนต์นะเนี่ยใช้ cost คือทำลาย Dangerous Veggie หนึ่งใบบนสนามเรานะครับ counter heal สองจั่วสองล่าการ์ดติดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง เก่งมาก
อืม
เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งมาก เพราะตัว deck เนี้ย Dangerous Veggie เนี่ยอ่ะบอกธีมแล้วกัน จะเป็นการเน้นการทำลายนะ เพื่อให้เกิดเหตุนะครับผม แล้วยังมีแบบใบนี้มันให้ life ให้จั่วเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสรอดมากขึ้น แล้วก็มีของเล่นมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เก่งมาก ใช้ turn ฝั่งข้ามได้ด้วยนะครับผม ไปที่ใบต่อไปนะ ซึ่งเป็นใบที่ผมรอคอยมาเนิ่นนานนะ ก็เป็นของ God Yankee นะกลับมาแล้วนะครับอสูรฟ้าไร้เทียมทานซูกากะไกอานะ เป็น monster size สาม power หนึ่งหมื่น defense สี่พันมีสาม critical ข้อข้อของการ์ดนี้คือจ่ายสอง gauge นะครับ ด้วย gauge ของฝั่งตรงข้าม และนำการ์ดบริสุทธิ์เข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ ถ้าเราสวม item อยู่การ์ดใบนี้ไซส์ลดลงสองนะครับ ก็จะกลายเป็นไซส์หนึ่ง เมื่อการ์ดไม่ได้อยู่บนเอ่อเมื่อจำนวนการ์ดบนบนมือคู่แข่งเพิ่มขึ้นยกเว้น start phase นะครับเรียก คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้ turn ละครั้งมี penetrate double attack soulguard โดยรวมเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งมากนะ สามารถตัด gauge เขาได้ถึงสอง gauge เลยนะครับแล้วก็ ยังสามารถที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะแบบตัดมือได้นะตัดเกมนะแบบฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกต์อยู่ต้องทิ้งให้เขาหนึ่งใบนะ ถึงจะได้ตัดได้แค่ใบเดียวแต่ก็นึกสภาพถ้ามีสามใบก็คือมือมือหาย
โอเคผมกลับมาละกินน้ำเพิ่มหมดละ
โอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับแล้วก็แบบสาม cri penetrate ตีตั้งได้ทั้งสองรอบก็ใช้ได้อยู่โอเคครับไปดูที่ใบต่อไป
อืม
ส่งตรงจากฟาร์มมาแล้วผัก เป็นเวทมนต์ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อมี
ฟัง
Dangerous Veggie อยู่บนสนาม ดูการ์ดบนมือ ไม่ <coughs> ใช่ดูการ์ดบนมือดูการ์ดใบบนสุดของกองสี่ใบ นำ monster Dangerous Veggie ที่มีชื่อแตกต่างกัน กี่ใบก็ได้จากที่ดูขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ร่ายการ์ดติดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งซึ่งถือว่าเก่งเก่งเก่ง
อืม
เพราะมันเติมทรัพยากรได้นะเพราะผักก็มีหลากหลายชนิดให้เราเลือกกินนะฮะ <laughs> เอาขึ้นมือมานะครับแล้วก็เอาไว้เล่นอะไรก็ได้หรือหากขาด gauge ก็เติม gauge ไปเลยก็ได้แล้วแต่นะเพราะเขาบอกกี่ใบก็ได้นะหยิบขึ้นมือเลย โอเคครับไปที่ใบต่อไปนะจะเป็นในส่วนของ item หม้อปรุงอาหารเลิศรสรุ่นเพิ่มแรงดันนะ อาซึ
อืม
เรียวคุ เป็น item นะฮะ มีพลังตีศูนย์และมีส่วน critical counter act สามารถทำลาย เอ่อ Dangerous Veggie monster บนสนามเราหนึ่งใบแหละ เพื่อถ้าเกิดทำลายเนี่ยได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ turn ละครั้งนะครับแต่ถ้าสมมติเรามีสองแบบเราใช้ใบแรกทำลายเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนไปอีกใบหนึ่งแล้วทำลายอีกก็ได้เช่นกัน
อืม
Counter act เลือก Dangerous Veggie บนสนามเราหนึ่งใบ สามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามลงช่อง drop ถ้านำลง drop ครั้งต่อไปที่การ์ดนั้นจะถูกทำลายจะยังอยู่บนสนาม ก็ เป็นการ์ดเคลือบนะก็สมมุติเราเคลือบตัวเล็กๆก็ได้ให้แบบเขาเรียกอะไรอะให้มันยังไม่ออกจากสนามเพราะมันโดนทำลายไปแล้วแต่เทคมันก็ติดนะ ก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวว่าจะใช้กับคนนั้นก็ได้คนที่ยังไม่ได้บอกว่าคือใครโอเคครับไปที่ใบต่อไป
อืม
ใบต่อไปนะครับ เป็น เอ่อ ก็ใบหลักแหละหนึ่งในใบหลัก
ครับผม
เป็น monster size สามนะครับ ชื่อว่าอาวุธยุทโธปการเออ อาวุธยุทธการ Dangerous Veggie คือ อะไรนะเคอรี่เออเมื่อกี้เรื่องไม่ไปเมื่อกี้เรื่องไม่ไปโอเคเป็น
แกนเคอรี่
power สองหมื่น defense สองหมื่นมีสาม critical นะครับ ขอขอคือนำ monster Dangerous Veggie ที่มีบนสนามที่มีชื่อแตกต่างกันสามใบเข้าสู่การ์ดใบนี้และจ่ายสอง gauge ที่ก็คือการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถโดยการ์ด คู่แข่งได้และเราไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ด การ์ดใบนี้ได้รับความเสียหายความสามารถของ Dangerous Veggie ใน soul การ์ดนี้ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสองหรือต่ำกว่าทั้งหมด เมื่อเริ่มต้น turn เราได้รับสิบหน่วย
ครับ
มี Penetrate Triple Attack และ
ก็
Soul Guard
ก็เป็นการ์ดที่ ค่อนข้างตึง นะครับ
การ์ดแบก
ใช่การ์ดแบกเลยแค่ เสียอย่างเดียวคือไม่มีการทำลายซึ่งถ้ามีก็น่าจะเป็นตัวที่ตายยาก
เอ
อืม
ก็หนึ่งเลยเขาเขาหนาด้วย stack อยู่แล้วแล้วเขาก็เรียกไม่ค่อยยากด้วย
ใช่
ใช่
ถ้าดูจาก stack ประมาณนี้เทียบได้กับมิเซเลียของภาคที่มันดีเลย
สองเกต
ซึ่งอันนั้นเรียกยากมาก
อืม
อืม
นะซึ่งอันนี้ stack เท่ากันตีได้เยอะด้วย มี soul guard ด้วยนะ มีสาม soul นะ แล้วก็แบบมีการก๊อปเทคของการ์ดใน soul นะ ซึ่งแบบ อ่ะแค่ก๊อปพันเอกพริกหยวกตัวแรกไปเนี่ยก็สามารถตีเคลียร์บอร์ดได้ละ
อืม
อืม เดี๋ยวจะแบบไปก๊อปในส่วนของตัวอะไรนะ อ่ะ ยังมีแบบอีกเทคนิคของพันเอกพริกหยวกอันนี้ที่แบบเสกมันก็ใช้ได้นะครับ แล้วแบบเริ่มต้น turn เราสิบหน่วยแล้วก็คือถ้าเกิดไม่เคลียร์ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเจอสายวาเลงที่แท้ทรู
เออ จบไม่ลง
อืม
<laughs> ปิดไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ตัวหลักของ
ไว้ไว้
deck เลยนะฮะไปที่ไปต่อไปดีกว่า
อ่าฮะใบต่อไปนะครับไต้ฝุ่นอันธการไทเลนเซเบรัสเป็น monster size สอง power ห้าพัน defense ห้าพันมีสอง critical เมื่อการนี้เข้าสู่สนามสวมใส่ item Tyrant ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดโดยจ่าย equip cost สับกองการ์ดหลังจากนั้นเราได้รับหนึ่งหน่วย counter act คือในระหว่าง attack phase ของเราของ monster ที่มีคำว่าเซเบรัสในชื่อที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จากกองการ์ดเรา ไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost และสับกองการ์ดใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
ยังมีตัวแบบนี้อยู่อีกเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เป็นสายไทยแลนด์นะสายทิมอนดีที่มีของเสริมยิบย่อยออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นอะไรเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถ search item มาได้นะ เช่นขวานขวานของไทยแลนด์ที่มันจ่าย life ยังไม่ได้จ่าย life ได้ไม่เกินเท่าไหร่ แต่ว่าจะได้บวกคีตามที่จ่ายนะครับ แล้วก็ยังสามารถเสกร่างแยกตัวเองได้ด้วยนะ คือไม่ใช่ร่างแยกอะ <laughs> ขอแค่ติดชื่อเซเบรัสที่ไม่ใช่เขาเนี่ยก็เรียกออกมาได้นะครับก็อาจจะเป็นเซเบรัสร่างอื่นที่แบบมีเอฟเฟกต์บวกคีหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะประมาณนั้นนะครับหรือว่าแบบอาจจะเป็นเซเบรัสมาเพิ่มรอบเฉยๆก็ได้ ไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไปนะครับร้อยโทมะเขือยาว
น่ากลัวว่ะ
อืม monster size หนึ่ง power สามพัน defense หนึ่งพันมีหนึ่ง critical monster ในจะได้ที่ใบบนสนามไม่สามารถถูก rest จากความสามารถการคู่ต่อสู้ได้ เมื่อการนี้ถูกทำลายหากคู่แข่ง มีการ์ดในมือสามใบหรือมากกว่าคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ค่อนข้างเก่งนะครับ คือเขาสามารถตัดมือได้นึกว่าอยู่ยังกี้นะ
อืม
<laughs> แล้วก็ยังมีเทคที่การ rest นะ การ rest ใบอื่น สงสัยไหมครับว่าทำไมเป็นต้องเป็นใบอื่น ถ้าสมมติมันไม่ใช่ใบอื่นนะ มันบอกว่าทุกใบเนี่ยอยู่ใน soul ของหม้อแกงกะหรี่ปุ๊บเรียบร้อยเลย
อืม
หม้อแกงกะหรี่ god form เลย ไม่โดน rest ด้วย อืมนะฮะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งเลยนะครับ สามารถอ่าทำลายเนี่ยถ้าถูกทำลายนี่ก็สามารถทำลายการ์ดบนมือฝั่งข้ามได้นะ ทิ้งทิ้งโอเคครับ ประมาณนี้ ไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไปนะครับเป็นเวทมนต์ถึงฤดูแล้วหน้านี้ผักจะสดกรอบที่สุด
<coughs> ชีสแต่ละใบนี่นะ
อืมชื่อโคตรน่ากลัว
แคทคอคือจ่ายสอง life นำไดเจนเวจี้ที่มีที่เป็น monster size สามกับ item อย่างละไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดและเราสามารถไล่การ์ดใบนี้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
ครับรายการจะชื่อนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งนะรถใหม่ก็
อืม
<laughs> คอนเซปต์รายการเลยวะเนี่ย นะครับก็เป็นการที่ค่อนข้างเก่งมาก
อืม
เพราะเราสามารถเอาไม้ตายอย่างหม้อมาได้
ใส่ครบ
ซึ่งอาจจะไม่แบบได้หม้อหม้อสองหม้อเลยครับหม้อมอนกับหม้อ item มอนเราก็รู้แล้วว่าเก่งไงหม้อก็แบบอาจจะสงสัยว่าหม้อมันก็ดูกลางๆงั้นๆนะแต่คุณอย่าลืมเดี๋ยวว่าหม้อสามารถทำเคลือบให้
อืม
อันนั้นไม่แตกได้
อืม
เคลือบหนึ่งครั้งเพื่อแบบไม่ให้ไอตัวหม้อหม้อใบใหญ่มันไอ้นั่นอ่ะมันโดนทำละออกจากสนามอ่ะ ก็เหมือนแบบมันต้องโดนตีห้ารอบอย่างเนี้ยไปมันจะหายไปได้ เหนื่อยนะ ครับก็ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
โอ้ยังกี้ จ้องสยอง <laughs> ร่ายการ์ดวันนี้ได้ถ้า บนสนามของเรามีการ์ดยังกี้เคาน์เตอร์เลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ critical ลบสามและหากที่ของการ์ดนั้นเท่ากับศูนย์จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืมเป็นการตัด critical นั่นเองนะก็ไว้แก้ได้หลาย deck อยู่นะ บาง deck ที่มันบุกด้วยมอนตัวเดียวเนี่ยก็เอาใบนี้ไปจ้องหน้าทีเดียวก็รู้เรื่อง ครับซึ่งใช่มันใช่ใช่ใบนี้ป่ะที่เคยมี หรือว่าไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละเคยมี
ใบนี้เนาะ พี่ก้ามนะพี่ก้ามก็ใบนี้เคยเป็น promo แล้วก็ออกมาให้เล่นกันตอน เอส ซี บี ใช่ป่ะ S เอส ซี พี ใช่ป่ะศูนย์สามเหมือนจะเป็นของแถม
อืม
ใช่ป่ะวะจะไม่ได้นะขออภัย นะก็จะเป็นของแถมในไอ้บล็อกที่เป็นซองสุ่มมันเก่านั่นแหละอืมนะครับเป็นการที่ค่อนข้างใช้ได้ครับใช้ได้มีจั่วด้วยไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
แล้วต่อไปพันจ่าฟักทองเป็น monster size สอง power ห้าพัน defense ห้าพันมีสอง critical size ของการ์ดนี้บนสนามลดลงหนึ่งหน่วยตามจำนวน monster ในจลัดเวจจี้บนใบอื่นบนสนามแล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบ
คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ
อืม
มัน
เราใส่
มันมีลดไซส์ใช่ไหมครับ
ใช่
หม้อก๊อปเทคนี้ได้นะครับ
โคตรดี
<laughs> อย่างเอา
แปลว่าหม้อสามารถลดไซส์ตัวเองได้นะครับ
หม้อ
ตามใบอื่นอ๋อก็เป็นไซส์
แต่ว่าหม้อเนี่ยสามารถเหลือไซส์หนึ่งได้นะครับ
ก็มีข้าง
ก็มีบริบริวารอีกสองคนนะครับ ค่อนข้างเก่ง
ๆล้นหม้อเลยมันมันผักล้นหม้อ
เออค่อนข้างใช้ได้นะ คือนึกสภาพว่าถ้าอยู่ในโซนของหม้อเนี่ยหม้อจะเป็นหม้อที่ ต่ำสุดคือไซส์หนึ่งป่ะเนาะ
ใช่
ก็เป็นสองหมื่นไซส์หนึ่งแล้วก็มีมอนข้างๆอีกก็เก่งนะ
ข้างๆโคตรโกเก่ง
เก่งเลย นะครับ แล้วยังมีเอฟเฟกต์ว่าตายนี่ยิง gauge ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เดี๋ยวนี้เขาถือว่าค่อนข้างธรรมดาละ แต่ว่าถือว่าใช้ได้นะเทคบนอะ โอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่า
มันจะไปผู้หมู่มันฝรั่งเป็น monster size หนึ่ง power หนึ่งพัน defense หนึ่งพันมีสอง critical monster เดนเจอรัสเวจจี้ทุกใบได้รับ defense บวกห้าพันแล้วก็เมื่อการนี้สวมลายจั่วหนึ่งใบ
เนี่ยอยู่ในโซหม้อเนี่ยรู้เรื่อง
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแล้วแบบตายได้จั่วอีกอะอืม หรือว่าจะเอาเล่นกับฟักทองให้มันอยู่ในโซหม้ออะไรแล้วลงมันฝรั่งไปซ้ายขวานะ หม้อสามหมื่นเนี่ย <laughs> ก็ได้เล่นได้หลายหลากหลายนะเพราะ deck นี้มันคือการ create เมนูนั่นเอง โอเคครับไปที่มาต่อไป
ใช่ เว้ย ไปต่อไปพันตีหอมใหญ่ เป็น monster size ศูนย์ power สองพัน defense สองพันมีหนึ่ง critical effect counter act ในระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งหากเรามี เอ่อดันเจรัสเวจจี้อยู่บนสนาม call การ์ดนี้จากบนมือและย้ายการโจมตีมาที่การ์ดนี้แทนแล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลาย rest การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะ คือมันสามารถทำให้แบบหม้อของเรารอดจากการโจมตีได้
ใช่ อืม
นะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นหม้อนะเป็นเราก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อืมก็แบบ negate ได้รอบนึงก็คุ้มละอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาตายเนี่ยเขาได้ rest
ใช่
ซึ่งถ้าอยู่ใน soul ของหม้อครับ <laughs> คือนึกความสับนึกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยจะบุกยากขนาดไหน
อืม
คือแบบ
อืม
หม้อหม้อล้มหนึ่งรอบปุ๊บ
หัวล้ม
จับ rest แล้วพอตีอีกรอบหนึ่งปุ๊บหม้อล้มอีกรอบจับเลยก็เก่งนะ deck นี้อยู่ที่การประยุกต์นะครับ deck นี้
ใช่
ซึ่งถือว่าเก่งอ่ะไปต่อไปครับนี่ไงไทยแลนด์
เออไปต่อไปขวานหอกเขี้ยวอัคคีคีจินกำลาบมารเป็น item มี power เจ็ดพัน สี่ critical equip cost นำการ์ดหนึ่งใบในมือเข้าสู่ soul การ์ดนี้และแจกสาม gauge หากเรามี monster Tyrant อยู่สนาม Tyrant ทุกใบจะไม่สามารถถูกทำลายและถูก rest จากความสามารถการเข้าแข่งได้แล้วก็เมื่อเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหากเรามี monster Tyrant อยู่บนสนามทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและจั่วหนึ่งใบเราใช้ความสามารถได้เพียงเทิร์นละครั้งการ์ดนี้มี double attack และ soulguard
ก็เป็นการที่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยสำหรับสายไทยแลนด์นะ
อืม
หนักแค่ gauge นะ
ใช่สาม gauge
ก็เล่น Charge and Draw แล้วก็เซอร์เบลัสเปิด ตรงนี้มาแปะปุ๊บเอฟเฟกก็จะได้รับ heal จากเซอร์เบลัสเอฟเฟกวันนี้ก็ทำงานต่อได้นะ ก็บึ้มเขาได้จั่วก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งนะ
ใช่
ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับใบนี้หรือว่าใครจะไปบ้าพลังเล่นดาบขวานเก่าตั้งแต่ที่วันดีก็ได้นะไอ้ที่โวคี นะครับผมไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไป คำกำหนดชะตา วิทยายุทธกาลัทอสเป็นไม้ตาย เอ่อเอฟเฟก ไล่การ์ดใบนี้ได้เมื่อเรามี monster ก็อดยังกี้อยู่บนสนาม cast cost จากซีเกตสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสามหน่วยเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มสามหน่วยคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดในมือตนเองสองใบและเราได้จั่วสองใบหลังจากนั้นทำการจบ final phase
Deck โคตรดี นะครับก็เป็นการไม้ตายที่ รุนแรงมาก นะ คือคุณเห็นว่า damage มันป๊อปแปะมากเลยแค่สาม ใช่ไหมแต่เขาตัดมือได้สามเอ้ยตัดมือได้สองใบแล้วเราได้จั่วสองเลยนะ
ใช่
ถือว่าค่อนข้างคุ้มกับสี่ gauge นะ เพราะเดี๋ยวนี้การ์ดไม้ตายไม่ค่อยจ่าย gauge แรงแล้ว ใช่ไหม
ใช่
จ่ายเหลือสองเหลือหนึ่งบ้าง
ถ้า ใช้เร็วก็ได้เปรียบอยู่
อืมถ้าเกิดเรา combo ดีๆใช้ turn แรกที่ฝั่งข้ามใช้มือเล่นเลยก็ได้นะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดนะครับสำหรับตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ใบนี้นะครับโอเคไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพันโทมะเขือเทศอยู่ไหมฮะ พันโท พันโทไปไหน
ออกแป๊บนึงครับเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โอเคครับ
<laughs> โอเคทำอย่างอื่นอยู่
โอ้ย โอเคครับ
ถอดเมื่อกี้ถอดหูฟังไปแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
เอามาแล้วครับ
มาครับพันโท
โอเคมามามาต่อกันที่ใบต่อไปเลยนะอ่ะ อ่าใบต่อไปพันโทมะเขือเทศ เป็น monster size หนึ่ง power สามพัน defense สองพันมีหนึ่ง critical ไม่มี call cost มี text คือ monster Dangerous Veggie ทุกใบบนสนาม ได้รับหนึ่ง critical เมื่อการเป็นที่ผมลายนำ top นำ top สองของเราเข้าสู่ช่องช่อง gauge ครับ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะฮะก็เล่นกับหม้อได้เหมือนเดิม ตัวใน deck นี้เล่นกับหม้อได้หมดนะเก่งหมด
เออ
แกงกะหรี่ทำไม่เหมาะ
เกงกะหรี่หม้อไหน <laughs> ใส่อะไรก็อร่อย นะครับก็นึกสภาพว่าในโซแกงกะหรี่มีตัวนี้แล้วซ้ายขวาก็มีตัวนี้เล่นกับฟักทองนี่ <laughs> นรก
อืม
นะครับก็หนักๆอ่ะซ้ายหนึ่งตีสี่คีย์
อ่า
นะครับมาที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
อ่าใบใบนี้เราจะทำหนักกว่าเมื่อกี้อีกหัวหน้าแครอท
โอ้ยผมน่าจะ
เป็น monster size หนึ่ง power หกพัน defense หนึ่งพันมีสอง critical text คือ soul ของ Dangerous Veggie ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกถูกถอดได้จากความสามารถของการคู่แข่ง เมื่อการเป็นที่ผมลายสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตอีกฝั่งหนึ่งหน่วย
ครับก็เป็นตัวที่กันถอดโซ
ก็ ถอดตัวไม่ได้
ทำให้หม้อแข็งแกร่ง
หม้อ
<laughs> นะฮะ คือแบบ หม้อไม่โดนถอดโซ
หม้อเป็นโคตรหม้อ
สองหมื่นห้าต้องเจาะกันด้วยมือนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะ สำหรับใบนี้ คือคนดูในคลิปนี้ก็จะได้ยินแต่คำว่าค่อนข้างเก่งกับทุกใบเลยนะ
<laughs>
<laughs> อะไรก็ได้อยู่ในหม้อก็อร่อยหมด <laughs> นะครับไปที่เราต่อไปเลยดีกว่า
อ่าไปต่อไปกัปตันแอสพารากัสเป็น monster size หนึ่ง power หกพัน defense หนึ่งพันมีหนึ่ง critical text คือ critical ของ monster Dangerous Veggie ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกลดลงได้จากเทคของการ์ดคู่แข่งประกาศเป็นที่ของลายถอด soul เหมือนกันสองใบจากบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับ
ก็เป็นค่าที่กลางๆนะใบนี้ถือว่าเรียบไปนิดนึง
อืม เทคที่ไม่ได้ เออใบใบนี้ไม่ได้เวอร์ไม่ได้เวอร์มาก
อืมใช่ครับแต่ว่า
เทคเทคแรกไม่ได้เวอร์มากเทคหลังเนี่ยเวอร์พอตัว
อืมใช่ถอดโซ่สองก็เลเควียมไม่มีการ์ดเคลื่อนนี่ก็โดนแล้ว
อืม
นะก็เป็นการ์ดที่ถือว่ากลางๆนะ ใส่ไว้บานสองใบก็ได้นะครับ
อืม
ไปที่ใบต่อไปเลยว่ะ
มาต่อไป พลอาวุธพลอาวุโสปาปิก้าเป็น monster size หนึ่ง power หนึ่งพัน defense หนึ่งพันมีสอง critical Monster Dangerous Veggie ทุกใบบนสนามได้รับ power บวกห้าพัน เมื่อการ์ดเป็นของร้ายเราจะได้พลังชีวิตสองหน่วยครับ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างกลางๆนะจะมีแบบทำให้เราบุกง่ายขึ้นนะ
อืม ใช่ อืม
แล้วก็มาเลน
คือบวกบวกห้าพันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูเวอร์วังมากนะ
ใช่ถ้าเป็นสมัยภาคแรกนี่โหเวอร์ไปไหนวะ
เวอร์จัดเลย
จริงละก็มีเทคที่แบบตายแล้วบอกว่าคิวด้วยนะซึ่ง ก็ใช้ได้แต่ก็เมื่อเทียบกับหม้อรวมแล้วก็หม้อรวมแล้วก็คิวสิบ
<laughs>
นะก็ถือว่าถูถ่ายได้พอถูถ่ายได้ก็ไม่ถึงกับดีมากแล้วใบสุดท้ายละของคลิปนี้
อืมมาอ่าเรามาถูกใบท้ายของคลิปนี้ปิดด้วยไม้ตายเอาไปกินปืนใหญ่พิฆาตพวกไม่กินผัก เป็นการไม่ตายไล่การ์ดใบนี้ได้เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งมีห้าหน่วยหรือต่ำกว่าและเรามี Dangerous Veggie ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสามบนสนาม cast cost คือจ่ายสอง gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตหนึ่งหน่วยต่อจำนวนมอนต่อจำนวน monster Dangerous Veggie ที่มีชื่อแตกต่างกันในดอกของเรา
อืมนะฮะก็
เดือดพอตัว
จงจงหวาดกลัวจงหวาดกลัวเพราะนี่คือพลังของพืชผักสวนครัวนะ
ไอ้พวกมากินผักทั้งหลาย
โดนซะ เป็นการ์ดที่ค่อนข้าง
พวกกลัว
ส่งพลังใช้ได้นะ ใช้ง่ายใช้ง่ายเพราะยังไงถ้าเปิดไซส์สามได้ก็เหมือนชนะไปแล้วอ่ะ
อืม มันก็แค่ไล่ มันก็แค่ไล่
ใช่ฮะก็สังเกตนะสังเกต ก็จะยิงกระสุน ไม่เรียกกระสุนเดียวเรียกว่าแกงกะหรี่ นะครับซึ่งโดยรวมถือว่าค่อนข้าง กลางๆมันก็ไม่ได้เวอร์มากเพราะการใน deck เวอร์กว่า
อืม
พวกผักมันเวอร์กว่านะครับก็เป็นการ์ดปิดเกมอีกใบหนึ่งนะครับเผื่อที่ ผักเราเนี่ยมันปิดไม่ได้ใบนี้ก็จะมาช่วยเติม damage ในท้ายเกม ก็ถือว่าดีนะครับเพราะมันยิง
ใช่
damage เนาะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันลดได้ ลด damage ได้ในเกต
ใช่
damage ก็
แต่ก็น่าจะยิงหนักพอตัวนะ
อืมถ้าเกิดนึกจริงถ้าสมมติเรามีผักครบทุกชนิดนี่ก็น่าจะยิงเป็นสิบ นะครับ ก็ ใช้ได้ใช้ได้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ นะครับ
อืม
คลิปต่อไปนี่เพราะว่าผมเหนื่อยแน่เพราะมันเป็น legend เยอะมาก สามสิบกว่าใบอะ พูดปากเปียกปากแฉะเลยโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยากรู้อยากสอบถามอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มากินผักทุกท่านก็ระวังผักไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ